สวัสดีนะครับ วี ไนน์ Race Shop นะครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของแบตเตอรี่กันสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็ เลือกกันไม่ถูกว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบไหนดี แล้วก็บางยี่ห้อรู้สึกว่ามีปัญหานะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดู แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกันกับแบตเตอรี่ของ DELKOR ก็นำเข้าโดยบริษัท ที อาร์ ดับเบิลยู นะฮะของประเทศไทยนี่เอง ก็คือผลิตจากที่เกาหลีนะครับ แล้วก็มาขายในประเทศไทย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้แบตเตอรี่เนี่ยเลือกยังไงดูยังไงเสียยังไงต่างกันยังไงดีไม่ดีดูตรงไหนนะฮะติดตามได้เลยครับ ขออนุญาตนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นเลยวันนี้เนี่ยที่กองอยู่ตรงหน้านี่ DELKOR นะฮะตัวหนังสือสีส้มๆนี่ นะครับ ก็เป็นงานผลิต โอ อี เอ็ม ของทางเกาหลีเขานะครับ แล้วก็นำเข้านี่ Made in South Korea นะฮะ ที่เห็นเนี่ยเป็นไซส์เดียวกัน เป็นขนาดเดียวกันที่ใส่กันในรถเบนซินนะครับ ของ Mazda Skyactiv ที่เป็นตัว ซี เอ็กซ์ ห้า เบนซิน Mazda สาม Sky อะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะมี สองเบอร์ตรงหน้าตัวแรกก่อนให้ดู ตัวนี้เนี่ยจะเป็น อี เอฟ บี คิว แปดห้า แอล หกร้อยหกสิบ CCA นะครับ เจ็ดสิบ แอมป์ อีกหนึ่งตัว นี่ ห้าร้อยเก้าสิบ CCA นะครับ ก็ เจ็ดสิบ แอมป์ เหมือนกัน ผมจะ พาไปดูก่อนแล้วกันว่าแบตเตอรี่เนี่ยเวลามันเก่าแล้วเนี่ยวัดได้เท่าไหร่ที่ตัวที่ใช้ไม่ได้นะฮะ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ หน้าตาของแบตเตอรี่ตัวติดรถนะฮะ ก็จะเขียนว่า for stop and start นะครับ เขาก็จะมีตัวเลขเขียนไว้ว่า หกสิบห้า แอมป์ ห้าร้อยยี่สิบ CCA โดยประมาณ เดี๋ยวเราจะทำการวัดนะฮะ แล้วก็เช็คกันว่า มันได้เท่าไหร่แบตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลามันเสีย ก็คีบเข้าไปปุ๊บ กดหน้าจอวัดเลย อ่า ผมตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ ลองดูครับ มันจะขึ้นเท่าไหร่ ปกติเนี่ยต่ำกว่า สามร้อย ก็คือ เปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าเกิด สามร้อย นิดๆ ยังพอใช้ได้ นี่เหลือเท่าไหร่ครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เห็นไหมครับ ไม่ดีเลย สองร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ตั้งอะไรเลย ผมจะไม่ตัดคลิป ดูไปพร้อมกัน เราจะเดินกลับไปที่แบตเตอรี่ตัวเดิม ขออนุญาตหลบมุมนิดนึง เดี๋ยวเห็นทะเบียนรถลูกค้า อ้าว มา เริ่มจากตัวธรรมดาก่อน แปดห้า ดี ปึ๊บ ไม่ตัดนะครับ ถ่ายยาวๆเลยตรงนี้ จะได้เห็นเลยพร้อมกัน เอาล่ะ ขอหนีบก่อน หนีบขั้วลบ ขั้วบวก สติ๊กเกอร์เขียนว่าอะไร ห้าร้อยเก้าสิบ มาวัดกันซิได้เท่าไหร่ เวลาแบตมันสมบูรณ์เนี่ยส่วนใหญ่ค่ามันจะเกินนะครับ นี่หกสี่ห้า หกสี่ห้า สติกเกอร์เขียนไว้ห้าเก้าศูนย์ก็เกินมาประมาณสักห้าสิบ CCA อ่าตัวนี้เกินมาประมาณห้าสิบนะ นะครับเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนี่ ตัว EFB เป็นตัว พรีเมียมของทาง DELKOR เขา สติกเกอร์เขาเขียนอะไรหกร้อยหกสิบเป็น EFB นะฮะ แล้วก็รองรับ StartStop ด้วยนะเดี๋ยวไปดูกัน คือการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำว่าสมัยเนี้ยเขาไม่ได้ดูแค่ตัวแอมป์ละนะครับดูแค่แอมป์เนี่ยมันเป็นการดูในแบบสมัยก่อนที่รถรุ่นเก่าๆใช้ได้ไม่เป็นไรแต่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าเป็นแบตที่มี CCA สูงๆเราควรจะต้องเปลี่ยนเนี่ยให้ค่า CCA ไม่ต่ำกว่าเดิมนะฮะ นะครับอ่ะนี่ ดูซิได้เท่าไหร่ คือบางคนไปเปลี่ยนแค่เจ็ดสิบแอมป์เหมือนเดิมหรือใส่ร้อยแอมป์ด้วยแต่ CCA มันไม่เท่านะครับ ความแข็งค่าความแข็งของตัวแอมป์ข้างในอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันภาษาชาวบ้าน มันไม่เท่ากับแบตพวก CCA สูงๆ เดี๋ยวดูลูกนี้ แปดร้อยห้าสิบครับ แปดร้อยห้าสิบนะครับ ตัวเลขสูงเลยเห็นไหมฮะ สติกเกอร์ให้เท่าไหร่หกร้อยหกสิบ หกร้อยหกสิบนี่เกินมา สี่สิบก็เจ็ดร้อยโอ้เกินมาเกือบสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ CCA เอ๊ะมันเป็นเพราะว่าแบตเนี่ยเขาเพิ่งมาส่งหรือเปล่าเขากระตุ้นมาเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่ร้านใส่อยู่ครับ ไปดูกันด้านหลังแล้วกันสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวพาเดินไปดู ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถของที่ร้านนะฮะนี่ให้ดูก่อนให้ดูล้อก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้คันเดิมนะ ซี ห้า สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับ มาดูกันว่าผมก็ใช้ ใช้มาแล้ว มันยังได้อยู่หรือเปล่า ลูกนี้ก็น่าจะเปลี่ยนมา สัก สามเดือนนะสองเดือนโดยประมาณสี่ถึงสองเดือน นะฮะ จะขึ้นเท่าไหร่มาดูกัน ใช้ไปแล้ว CCA มันถอยลงไปเยอะไหม โอ้นี่เห็นไหมแปดร้อย แปดร้อยนะครับสติกเกอร์ ตัวเดียวกันนะะให้ดูก่อนถอดออก นี่ EFB คิว แปดห้า แอล นะครับ หกร้อยหกสิบ CCA นะครับเจ็ดสิบแอมป์เห็นไหม แบตตัวนี้น่าใช้ครับนะฮะเป็นหนึ่งในรุ่นที่ อยากจะแนะนำเลยเดี๋ยวผมแถมให้นิดนึงเราไปดูไซส์ของแบตดีเซลกันซะหน่อยนะครับแบตตัวนี้ที่เห็นเนี่ยใช้กันกับ ซี เอ็กซ์ ห้า เบนซิน นะครับแล้วก็ ซี เอ็กซ์ แปด เบนซิน Mazda สาม Sky นะครับหรืออ้างอิงได้นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน มาดูกันนะครับอันนี้เป็นหน้าตาของ แบตเตอรี่ของตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ดีเซลแล้วกันซึ่งเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแปดสิบแอมป์แล้วก็อยู่ที่เจ็ดร้อย แปดสิบสอง CCA นะครับเดี๋ยวมาวัดกัน ว่า แบตลูกนี้อย่างเงี้ยเหลือเท่าไหร่ผมขออนุญาตตั้งค่านะ เอาเจ็ดร้อยแปดสิบแล้วกันจะได้ใกล้เคียง อ่ะเจ็ดแปดห้าก็ได้ลองดู เหลือเท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ เหลือแค่หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าถามว่าหกศูนย์ห้าถ้าไปอยู่ในเบนซินสตาร์ทสบายเลยแต่สำหรับดีเซลใช้ไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันตกไปเนี่ยเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว นะครับนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยถ้า drop ไปเกินสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เหลือแค่เจ็ดสิบผมว่ามันก็เริ่มไม่น่าใช้ละ นะครับนะฮะอันนี้ก็ถ้าหกร้อยพอถูไถ พอถูไถยังพอติดได้แต่เริ่มไม่ดี นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าลูกใหม่ของ DELKOR ได้เท่าไหร่ เรามาดูกันนะครับอันนี้เป็น DELKOR ลูกใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแอมป์ แปดร้อย CCA มาลูกนี้ก็วางไว้ในร้าน สักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า วัดเราได้ค่า CCA เท่าไหร่ ช่างมอดวัดให้ดูครับ ได้เลย ดูเลยปึ้งมาดูกัน ตัวนี้จะเป็นร้อยแอมป์นะครับของเดิมดีเซลจะเป็นแปดสิบแอมป์นะฮะ นี่แปดร้อยสิบห้า นี่วางทิ้งไว้นานเนอะแปดร้อยสิบห้าคุณดูดิเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ยังไม่เต็มนะเดี๋ยวกระตุ้นขึ้นมานะ เอ่อเคยเจอแต่ระดับพันอ่ะพัน CCA พัน CCA นะครับนะฮะอันนี้ก็ให้ดูแล้วกันว่า แบตเนี่ยเพิ่งจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง นี่เห็นไหม ใช่ป่ะแต่ความสมบูรณ์คือร้อยนะการชาร์จคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะเพราะว่าเวลาที่เราจะไปเปลี่ยนแบตจะไปเลือกใช้ควรจะดูค่า CCA เป็นหลักนะครับนะวันนี้ว่าเพียงพอกับการใช้งานหรือเปล่าแล้วก็เลือกแบรนด์เลือกยี่ห้อที่มีการรับประกันแล้วก็เคลมง่ายไม่งอแงแล้วกันนะครับส่วนราคาตามคุณภาพผมบอกเลยแบตถูกและดีไม่มีหรอกครับมันต้องลดต้นทุนและยิ่งณวันนี้เวลานี้เนี่ย ต้นทุนในเรื่องของ ตะกั่วต่างๆผมว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะละจากเรื่องของโควิดนะฮะคลิปนี้ วีไนน์เรซช็อปก็ฝากกันไว้กับเรื่องของแบตเตอรี่แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยตอนนี้เราเข้าสู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน sub เรียบร้อยแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับบ๊ายบายนะฮะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ